เคยเป็นกันไหมครับ บางวันเนี่ยวิ่งดีๆ แต่พออีกวันหนึ่งกลับรู้สึกเหมือนจะขาดใจซะอย่างนั้น เคล็ดลับจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้อยู่ที่ขา แต่อยู่ที่ลมหายใจของเรานี่เองครับ ในการวิเคราะห์นี้เราจะมาเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการหายใจตอนวิ่งแบบพลิกฝ่ามือไปเลย ไอ้เรื่องอาการหอบแฮกๆหายใจไม่ทันเนี่ย ผมว่านักวิ่งทุกคนต้องเคยเจอแหละครับ แต่ถ้าผมบอกว่าเราแก้ปัญหานี้ได้ด้วยเทคนิคที่ถูกต้องแหละครับ เอาล่ะครับ มาเจาะลึกกันเลย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือการหายใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องอัตโนมัติของร่างกายนะ แต่มันคือทักษะครับ เป็นทักษะที่นักวิ่งส่วนใหญ่มองข้ามไป ไม่เคยฝึกฝนกันเลย ซึ่งนี่แหละคือตัวที่ฉุดศักยภาพของเราเอาไว้ งั้นในส่วนแรก เรามาดูกันก่อนเลยครับว่า ไอ้ทักษะที่ถูกลืมเนี่ยมันคืออะไร แล้วทำไมการเตรียมตัวก่อนที่จะเริ่มวิ่ง ถึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการปลดล็อกศักยภาพของเรา ทีนี้ร่างกายเราเนี่ยมันมีอยู่ 2 โหมดหลักๆ เลยครับ คือโหมดชิลๆพักผ่อน กับโหมดพร้อมลุย ทีนี้การที่เรากระโดดจากโหมดพักผ่อนไปวิ่งเลยทันทีเนี่ย มันก็เหมือนเราสตาร์ทเครื่องยนต์ตอนที่ยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลย มันก็จะรู้สึกอืดๆ วิ่งไม่ออกใช่ไหมครับ เป้าหมายของเราก็เลยเป็นการวอร์มเครื่อง หรือปลุกระบบสู้หรือหนีให้ตื่นตัวก่อนนั่นเอง และนี่คือวิธีที่ทำได้ทันทีเลยครับ ง่ายมากๆ เขาเรียกว่า power breaths หรือการหายใจเพื่อปลุกพลัง ลองทำตามนี้ดูนะครับ ยืนตรงๆ หายใจเข้าทางจมูกลึกๆ แล้วก็พรวดหายใจออกแรงๆ ทำซ้ำสัก 5-10 ครั้งก่อนวิ่งครั้งต่อไปสิครับ รับรองจะรู้สึกเลยว่าก้าวแรกที่ออกไปมันต่างกันจริง ๆ พอร่างกายเราพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ก็ถึงเวลามาดูเครื่องยนต์หลักของเรากันบ้าง นั่นก็คือวิธีการหายใจในช่วงที่เราวิ่งเบาๆ หรือวิ่งปานกลาง ซึ่งเอาจริงๆ ก็เป็นส่วนใหญ่ของการฝึกซ้อมของเราเลยนะ นักวิ่งส่วนใหญ่นะครับมักจะหายใจตื้นๆ อยู่แค่ที่อก ซึ่งมันไม่มีประสิทธิภาพเลยครับ สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ก็คือการหายใจให้ลึกไปถึงกระบังลม หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าหายใจด้วยท้องนั่นแหละครับ แบบนี้จะดึงออกซิเจนเข้าปอดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่า แถมยังช่วยให้แกนกลางลำตัวเรามั่นคงขึ้นด้วยไหม อ่ะ ลองฝึกง่ายๆ แบบนี้ดูนะครับ วางมือข้างหนึ่งบนอก อีกข้างบนท้อง แล้วหายใจเข้า ให้รู้สึกว่าท้องมันป่องออกมาก่อนที่อกจะขยับตามนะครับ การฝึกแบบนี้แหละจะช่วยให้ร่างกายเราค่อยๆ เรียนรู้ความรู้สึกของการหายใจที่ถูกต้อง จนมันกลายเป็นเรื่องธรรมชาติไปเองเวลาเราวิ่ง โอ้โห อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยครับ เขาบอกว่าให้คิดว่าจมูกของเราเนี่ยเหมือนรถ Prius คือประหยัดไปได้เรื่อยๆ เหมาะกับการวิ่งเบาๆครับ ส่วนปากเราเนี่ยคือ Ferrari เลยนะ ใช้ตอนที่ต้องการเทอร์โบ ต้องการเร่งแซงเท่านั้น การหายใจทางจมูกเป็นหลักเนี่ยจะช่วยให้เราคุมจังหวะได้ดี และมีประสิทธิภาพมากกว่าเยอะเลยครับ แล้วมันก็มีเทคนิคอีกระดับหนึ่งครับ เรียกว่าการหายใจเป็นจังหวะหรือ rhythmic breathing พูดง่ายๆก็คือการซิงค์ลมหายใจเข้าออกของเรา ให้มันเข้าล็อกกับการก้าวเท้าของเราเป๊ะๆ เพื่อสร้างความลื่นไหลและประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง และนี่คือจังหวะที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานทองคำเลยครับ ค้นพบโดยโค้ชระดับตำนานอย่างแจ็คแดเนียลส์รูปแบบ 2-2 ก็คือหายใจเข้า 2 ก้าวแล้วก็หายใจออก 2 ก้าวจังหวะนี้แหละครับ perfect สำหรับการวิ่งแบบแอโรบิกสบายๆของเราส่วนใหญ่เลย อ่ะ แล้วถ้าต้องวิ่งเร็วขึ้นล่ะ ต้องวิ่งหนักขึ้นล่ะ แน่นอนครับว่ากลยุทธ์การหายใจของเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตามไปด้วย ให้ทันกับความต้องการของร่างกายที่มันเพิ่มขึ้น ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ความรู้สึกหอบที่เราเป็นกันเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการที่เราขาดออกซิเจนนะ แต่จริงๆ แล้วมันเกิดจากการที่มีคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 เนี่ยสะสมอยู่ในเลือดเรามากเกินไปต่างหากครับ พอ CO2 เยอะ สมองก็จะสั่งให้เราหายใจเร็วขึ้นเร็วขึ้น เพื่อขับมันออกไป ดังนั้นกุญแจสำคัญในการคุมอาการหอบก็คือ การหายใจออกอย่างแรงและทรงพลังครับ ให้ลองนึกภาพเหมือนเรากำลังเป่าเทียนวันเกิดให้ดับในพรวดเดียวเลย การทำแบบนี้จะช่วยไล่ CO2 ออกไปได้เร็วมาก แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกว่ากลับมาคุมลมหายใจได้ดีขึ้นทันที ตารางนี้สรุปจังหวะต่างๆ ได้ชัดเจนมากเลยครับ จะเห็นว่าพอเราวิ่งเข้มข้นขึ้น ร่างกายก็ต้องการแลกเปลี่ยนก๊าซเร็วขึ้น เราเลยต้องลดจังหวะลงจาก 2-2 สบายๆ ไปเป็น 2-1 สำหรับวิ่งเร็วแบบ tempo และสุดท้ายคือ 1-1 สำหรับการวิ่งที่หนักที่สุด หรือช่วง VO2 max ซึ่งเป็นขีดจำกัดสูงสุดของร่างกายเราแล้วครับ เรื่องการหายใจเนี่ยไม่ได้สำคัญแค่ตอนวิ่งเท่านั้นนะครับ แต่ช่วงเวลาของการฟื้นตัวเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลย มันมีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมากจากงานวิจัยของ Stanford เลยนะ เขาเรียกว่า Cyclic Sighing หรือการถอนหายใจเป็นรอบๆครับ แค่เราหายใจเข้าสั้นๆ 2 ครั้งติดกัน แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ ทำแบบนี้สัก 5 นาทีหลังวิ่ง จะช่วยให้ร่างกายเราสับสวิตช์เข้าสู่โหมดฟื้นฟูได้เร็วขึ้นมากๆเลยครับ คำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไงล่ะว่า วันไหนร่างกายเราพร้อมที่จะซ้อมหนัก วันไหนควรจะพัก คำตอบมันอยู่ในค่านี้แหละครับ HRV หรือ Heart Rate Variability มันคือตัวชี้วัดที่บอกได้เลยครับว่า ระบบประสาทของเราเนี่ยฟื้นตัวดีแค่ไหน พร้อมที่จะรับมือกับความเครียดจากการฝึกซ้อมแล้วหรือยัง ให้คิดง่ายๆแบบนี้เลยครับ เหมือนเป็นไฟจราจรของร่างกายเรา ถ้าวันไหนตื่นมา HRV สูงปรี๊ดนั่นคือไฟเขียวครับ ร่างกายบอกว่าพร้อมแล้วจัดหนักได้เลย แต่ถ้าวันไหนค่า HRV มันต่ำลงมา นั่นคือไฟเหลืองนะครับ ควรจะเบาลงมาวิ่งสบายๆ หรือพักไปเลยจะดีกว่า แล้วข้อมูลตรงเนี้ยมันน่าทึ่งมากนะครับ มีการวิเคราะห์งานวิจัยใหญ่ในปี 2020 พบว่าแค่เราปรับตารางซ้อมโดยอิงจากค่า HRV เนี่ย สามารถพัฒนาค่า VO2 max หรือศักยภาพสูงสุดของร่างกายเราได้ดีกว่าการซ้อมตามแผนแบบตายตัวถึงเกือบ 2 เท่า โอ้โห 2 เท่าเลยนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย นอกจากจะฟังเสียงร่างกายผ่าน HRV แล้วเนี่ย มันยังมีอีกตัวช่วยหนึ่งที่ช่วยเรื่องการฟื้นตัวและทำให้เราซ้อมหนักได้มากขึ้น ซึ่งก็คืออาหารเสริมที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยครับ นั่นก็คือครีเอติน อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างใช่ไหมครับว่า เฮ้ย ครีเอตินมันสำหรับคนเล่นกล้าม นักวิ่งความทนทานไม่ควรกิน เดี๋ยวค่า VO2 max แย่ลง เรื่องนี้มันจริงเท็จแค่ไหนกันแน่ คือความจริงมันเป็นแบบนี้ครับ ครีเอตินเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราอุ้มน้ำไว้ในกล้ามเนื้อมากขึ้นทำให้ตัวเลขน้ำหนักตัวเราอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ทีนี้พอค่า VO2 max มันถูกคำนวณต่อน้ำหนักตัวใช่ไหมครับ ตัวเลขที่ออกมามันก็เลยอาจจะดูน้อยลง แต่เครื่องยนต์แอโรบิกจริง ๆ ของเราไม่ได้แย่ลงเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ที่จริงแล้วเนี่ยประโยชน์ของครีเอทีนสำหรับนักวิ่งอย่างเราเรา มันอยู่ในระยะยาวครับ มันช่วยให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นทำให้เราซ้อมได้หนักขึ้น บ่อยขึ้น ซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเองครับ เอาละครับ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยก็คือชุดเครื่องมือแบบครบเซตที่ทรงพลังมาก ๆ เลย เรามาทบทวนกันเร็วๆอีกทีนะครับ ว่าในแต่ละสถานการณ์เนี่ยเราควรจะหยิบเครื่องมือชิ้นไหนออกมาใช้ 1. ก่อนจะออกสตาร์ทนะครับ อย่าลืมเลย power breathe สัก 5-10 ครั้ง เพื่อปลุกร่างกายให้พร้อมลุย 2. ตอนวิ่งเบาๆ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของการซ้อม ให้ใช้จังหวะทองคำ2-2 หายใจลึกๆ ถึงท้องเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดครับ 3. พอต้องเร่งความเร็วเมื่อไหร่ ให้เปลี่ยนมาใช้การหายใจออกแรงๆ เพื่อไล่ CO2 ออกไป พร้อมกับปรับจังหวะให้เร็วขึ้นเป็น 2-1 หรือ 1-1 ตามความหนักเลยครับ 4. พอวิ่งเสร็จปุ๊บ ใช้เวลาแค่ 5 นาทีทำการถอนหายใจเป็นรอบ เพื่อสับสวิตช์ให้ร่างกายเข้าสู่โหมดฟื้นฟูให้เร็วที่สุด และสุดท้ายข้อ 5 ในภาพรวมของการฝึกซ้อมทั้งหมด ให้ใช้ค่า HRV เป็นเหมือนโค้ชส่วนตัว คอยบอกเราเลยครับว่าวันไหนควรจะลุย และวันไหนควรจะผ่อน สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามมาให้คิดกันนะครับว่าเราทุ่มเทเวลาฝึกซ้อมขาของเรามันนับไม่ถ้วนเลย แล้วมันถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะหันมาให้ความสำคัญกับการฝึกปอด ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความทนทานที่ไม่แพ้กันเลยครับ